สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังอายาตุลลอฮ์ไซยิดอิบรอฮิม รออีซีในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังอายาตุลลอฮ์ไซยิดอิบรอฮิม รออีซีในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พระท่านอายาตุลลอฮ์ไซยิดอิบรอฮิม รออีซีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกรุงเตหะราน ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสำเร็จและความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิหร่าน มีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไปข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจะดำเนินรุดหน้ายิ่งขึ้นและก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือกันต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ